บ้าน มุกดา นรินทร์รักษ์ ลือคบเจ ชนาธิปจริงไหม คบเจ ชนาธิปจริงไหมหลังควงคู่กันไปเที่ยวไกลถึงญี่ปุ่น ลือคบเจ ชนาธิปจริงไหมบ้าน มุกดา นรินทร์รักษ์ตอบสถานะหลังควงกันไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นกระแสคู่จิ้นข้ามวงการไปซะแล้วสำหรับนางเอกสาววิกหมอชิต มุกดา นรินทร์รักษ์กับนักเตะแข้งทองเจ ชนาธิป สงกระสินหลังฝ่ายหญิงและเพื่อนนักแสดงอย่างฮาน่า ลีวิสและพลอยรันดาภามันตะลัมพะบินไปญี่ปุ่นเพื่อถ่ายรายการโดยมีหนุ่มเจ อาสาเป็นไกด์พาเที่ยวและด้วยความมุ้งมิ้งของเจและมุกดาทำเอาแฟนคลับเชียร์หนักมากถึงขั้นอยากให้เป็นแฟนกันจริงๆได้เจอสาวมุกดาเลยรีบคว้าตัวมาถามถึงความสัมพันธ์กับฝ่ายชายว่าตกลงสถานะคืออะไรโดยนางเอกสาวเผยว่าเราเป็นพี่น้องกันค่ะ ถามว่าตกใจไหมก็ไม่ค่อยตกใจค่ะเพราะพี่เจมีข่าวกับผู้หญิงค่อนข้างเยอะเลยรู้สึกว่าน่าจะปกติสำหรับเขาแล้วแหละแต่สำหรับหนูก็แปลกใจไม่คิดว่าเขามาจับคู่เราเพราะเราคนละขั้วกันมากเลยหนูก็เลยไม่คิดอะไรจริงๆก็ขำๆค่ะตอนนั้นไปเจอพี่เขาได้ยังไงคือตอนนั้นกำลังคิดคอนเทนต์ว่าจะทำยังไงให้คนดู channel ที่เราทำก็เลยคิดว่าไปเล่นกับพี่เจไหมเพราะมีพี่ที่รู้จักเขารู้จักกับพี่เจก็เลยดีลกันเลยก็มีการพูดคุยกันพี่เขาก็มาว่า มาได้มาได้ ก่อนหน้านั้นเราทั้งคู่รู้จักกันไหมเขาก็คงรู้ค่ะแต่ว่าเราไม่เคยคุยกันต่างคนต่างรู้จักกันในหน้าที่แล้วรู้จักผ่านพี่คนกลางอีกคนนึงก็เลยดีลได้ค่ะพอคนจับตามองมากขึ้นรู้สึกยังไงบ้างก็ยังรู้สึกเฉยๆค่ะก็ยังปกติค่ะหลังจากที่มีข่าวออกไปเราก็มีคุยกันค่ะพี่เขาก็ไลน์มาถามว่าข่าวออกพี่ขอโทษนะหนูก็บอกไปว่าไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรเหมือนตอนแรกพี่เขาไม่กล้ามาถามเองด้วยนะคะเขาฝากคนอื่นมาถามหนูก็เลยบอกว่าทำไมไม่คุยกับหนูเลยล่ะคือเขาคงกลัวด้วยเห็นกระแสไหมคนจิ้นค่อนข้างหนักก็เห็นอยู่ค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะจิ้นได้จิ้นได้แต่ในชีวิตจริงไม่มีอะไรได้คุยกันนอกรอบบ้างไหมไม่ค่อยนะคะเขาคุยกับหนูน้อยมากนะพี่เจเขายังไม่ใช่สเปคหนูเท่าไหร่เขามีท่าทีมาจีบเราไหมก็ดูแลทั้ง3คนเลยค่ะไม่ได้เทคแคร์หนูเป็นพิเศษนะ